วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปพิเศษพาทุกคนมาเที่ยวด้วยที่ห้างในเมลเบิร์น คือห้างเวสต์ฟิลด์เดี๋ยวจับกล้องมาให้ดูว่าห้างเป็นยังไงเนาะ ห้างเวสต์ฟิลด์ที่นี่ นี่ ออกแนวก็คือคล้ายๆกับเซ็นทรัลบ้านเรานั่นแหละมีร้านค้ามากมาย เฮ้ยตรงนี้หน้าดำอ่ะ เราต้องหันมาถ่ายทางนี้แล้วล่ะ โอเค มา คนถือกล้อง วันนี้มาทำอะไรใช่ไหมวันนี้ เฟิร์นก็จะมาแชร์หนึ่งอย่าง ก็คือวันนี้เลือกเสื้อสีแดงมา เพราะว่าชอบสีแดง <laughs> แล้วมันดันเขียนตรงนี้พอดี เขียนตรงนี้ว่า I am luckiest ซึ่งแปลว่าอะไรรู้ไหม ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนโชคร้ายจังเลย หรือว่าตัวเองเป็นคนที่ซวยบ่อยๆอ่ะ เอาง่ายๆ เฟิร์นจะมาบอกความลับว่าถ้าคุณเป็นคนอย่างนั้นนะ แปลว่าคุณน่ะยังไม่รู้เรื่องนี้หรือเปล่า แปลว่าคุณยังไม่เคยบอกตัวเองหรือเปล่าว่าฉันเป็นคนโชคดี เพราะอะไรรู้ไหม เฟิร์นจะยกตัวอย่างง่ายๆสองคน ถ้าสองคนมาเจอกันหรือว่าเอาสองคนมาเปรียบเทียบกัน คนหนึ่งเปรียบเทียบเหตุการณ์ง่ายๆ มันถ้าเกิดว่าเราเดินไปเตะหินก้อนหนึ่งเนาะ ก้อนเล็กๆ ไอคนที่โชคร้ายอ่ะ ที่คิดว่าตัวเองโชคร้ายมาโดยตลอดเนี่ย เวลาคนคิดอย่างเงี้ยสมองมันจะหาเหตุผลมากมายเลยมา มาตอบสนอง มันจะไม่บอกว่าสิ่งที่เราคิดอะถูกหรือผิด มันแค่ได้รับข้อมูลมาว่า ถ้าเราคิดว่าโชคร้าย มันก็จะมาบอกเราเลยว่า หาเหตุผลมาว่ายูอะโชคร้ายจริงๆ อย่างไอคนที่โชคร้ายถ้ามันเดินเตะหินนะ มันก็จะว่าฉันซวยจังเลย แบบทำไมวันนี้เดินเตะหินแล้วก็เจ็บเท้าแล้วอย่างเงี้ย แต่ถ้าไอคนอีกคนหนึ่งที่มันโชคคิดว่าตัวเองโชคดีนะ พอมันเตะหินปุ๊บ มันก็จะคิดว่า เฮ้ย ดีนะ ฉันไม่ไปเตะหินที่ก้อนใหญ่กว่านี้ไม่งั้นนี่แบบเท้าเป็นแผลไปหมดละ เนี่ยเห็นไหมแค่เหตุการณ์เดียว สองคนตอบสนองไม่เหมือนกัน แค่นี้มันก็รู้แล้วว่าใครจะมีความสุขกว่ากันใช่ไหม แล้วคุณน่ะเป็นคนที่ตอบสนองกับเหตุการณ์อย่างนี้ยังไง ถ้าอยากเป็นคนโชคดีนะ ง่ายมาก นี่ค่ะ I am lucky ฉันโชคดีที่สุดในโลก แล้วคุณก็จะโชคดี ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็แชร์คลิปไว้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันเนาะ แล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวทั่วๆเมลเบิร์นจะได้เห็นบรรยากาศเยอะแยะเลยเนาะ อยากเห็นหน้าคนถือกล้องได้ไหม อ่ะดูข้างหลังก็ได้ โอ้บ๊ายบาย